Dumbphone กลับมาฮิตในอังกฤษอีกครั้ง เพราะกลัว digital ID ชาวบริติชใช้โนเกีย 3310 งูงู แต่ถ้าใช้ในไทยก็คงกลัวงูจริงออกจากหน้าจอ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานจานบินได้ เฮ้ย ล้างจานด้วยน้ำยาจานบินได้ แล้วจานฉันลอยไปไหนอ๋อมันบินไปหาแม่ยายซะแล้ว เพราะสะอาดจนอยากหนีไปเที่ยว ลองสิ แล้วจานคุณจะบินไปหาใครได้ จานบินได้สะอาดแบบเหาะได้ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ถุงเท้าเท้าพูดได้ โอ้ย เท้าฉันร้อน ใส่ถุงเท้าเท้าพูดได้สิ แล้วเท้าจะบอกว่าเย็นสบาย แต่ถ้าเหม็นมันจะร้องช่วยด้วย ถุงเท้าที่ทำให้เท้าของคุณคุยกับคุณได้ เท้าพูดได้ อย่าปล่อยให้เท้าเงียบเหงา ผลิตภัณฑ์แปรงสีฟันฟันเต้นรำแปรงฟันด้วยแปรงฟันเต้นรำแล้วฟันฉันเต้นลีลาดเลย เฮ้ย ฟันซี่มาจอยปาร์ตี้ไหมสะอาดจนฟันอยากแดนซ์แปรงฟันเต้นรำทำให้ปากคุณเป็นเวทีคอนเสิร์ต ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์กาวติดรองเท้ารองเท้าวิ่งหนีรองเท้าหลุด ใช้กาวรองเท้าวิ่งหนีสิ เฮ้ย รองเท้าฉันวิ่งไปตลาดเอง พอติดแน่นจนรองเท้าอยากผจญภัย กาวที่จะทำให้รองเท้าคุณอยากหนี แต่ติดแน่นซะงั้น ผลิตภัณฑ์น้ำหอมกลิ่นผีสิง ฉีดน้ำหอมกลิ่นผีสิงแล้วผีมาหอมแก้มเลย โอ้ยกลิ่นหอมจนผีหลงรัก น้ำหอมที่ดึงดูดทั้งคนทั้งผีกลิ่นผีสิง ระวังนะ อาจมีผีมาขอเดท ผลิตภัณฑ์หมวกกันน็อกหัวคิดได้ ใส่หมวกกันน็อกหัวคิดได้ แล้วหัวฉันคิดถึงสูตรรับได้เลย เฮ้ย ไอเดียทำข้าวมันไก่บิน ปลอดภัยแถมฉลาดขึ้น หมวกที่ทำให้คุณคิดได้ หัวคิดได้ ผลิตภัณฑ์ขนมกรุบกรอบกรอบหายตัว กินขนมกรอบหายตัว แล้วฉันหายไปไหน อ๋อ กรอบจนตัวละลาย แต่เดี๋ยวกลับมาขนมที่ทำให้คุณหายตัวแบบสนุก กรอบหายตัว กินแล้วอย่าตกใจ ถ้าหาย ผลิตภัณฑ์แว่นตามองเห็นอนาคต ใส่แว่นตามองเห็นอนาคต แล้วเห็นตัวเองถูกหวย เฮ้ยจริงถูกปะเนี่ย มองเห็นแค่ 5 นาทีข้างหน้า แว่นที่ทำให้ชีวิตคุณล้ำ มองเห็นอนาคตแต่ระวังเห็นแม่ดุ ผลิตภัณฑ์รองเท้าผ้าใบผ้าใบพูดภาษาแมว ใส่รองเท้าผ้าใบพูดภาษาแมว แล้วแมวฉันตอบเหมียวเหมียวอยากกินปลารองเท้าที่ทำให้คุณคุ้นเคยและคุยกับแมวได้ รองเท้าผ้าใบพูดภาษาแมว ชีวิตแมวแมวสนุกขึ้น สุดท้ายผลิตภัณฑ์ทองสลับ ขอไปผลิตภัณฑ์โทรศัพท์มือถือร้องเพลง โทรศัพท์มือถือร้องเพลงแล้วมันร้องลาลาลารับสายสิแทนริงโทนโทรศัพท์ที่ทำให้ชีวิตคุณเป็น musical มือถือร้องเพลง ระวัง มันอาจร้องเพลงผิดคีย์ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทั้ง10ท่านที่สนับสนุนรายการเราขอบคุณครับ